ขึ้นเลตา สมุกยาเลตา นี่ไง มาคาเลตาเตผ้าตากาดอผ้า ตาเตผ้าลอเลสมีสักลาพีพูเลิกโล เตกว่าแกตาสุตาซอคาเจ เลตานี่ไงเตกนาบาคาเล ตาเตผ้าดอตาคาดอเนาะขึ้นนาดอกว่าแต่ดิเลจะแลเนาะ อาแต่เวลาดีเนาะมาเราผ้าเวลา แต่ดาโพเซลิเซอเนาะ โพลิเซตผ้าเออ ขึ้นหน้าเกเกเจ อ่าฮอกโคกเลยนี่ เนาะ อาก็อุด อาอุเปรตากเปร เลบาคาเลตา ตาโลกุมา ตาโลกุมาคือเปรฮอกโคกเล อืม ตาโลกุมาก็เปรฮอกโคกเล ตาเอตาซอนี่ อาก็ ซวาลอ ซวาลอจากข้อทีเนาะ ตาเอตาซอนี่ก็ซวาลอ อาซวาลอตีตีอาเตติโชเตบะ ตาเอตาซอตาตะเกบะนี่ อาก็ริก็แฮริ แฮริจากข้อ โลคอรีนี่ อืม แฮริจากข้อ โลคอรี แฮริซอ จากเขาล้อจากเขาเกวียนนี่ ตาเอตาซอนี่อาก็แฮซูลาดี อืมแฮซูลาดี ตาเรเนี่ยอาก็แฮละคอ แฮพื้ละคอแฮพื้ก็ยอก็ยอ เนบา โซเนบาซอ เนบาเต โซซอเกโพลี เฮละ โชโชริเจเข้มงวดเข้มแข็ง เจบดา ชู ชู นบาโซซอเกโพลีชูชูริเจเบเกริเจนเมลื่นพมือเน ถ้าบ่ามาบีมาเบอร์ว่ะ มีตากตัวใคร อาเตดานุลือพมือเนถ้าบ่า กาเบื่อลีบ่ะเนาะแต่ตากตัวใครที่มีตากตัวเล อ่า อาจับใครว่ะนะแต่ภาพแบบนี้ นั่นลืมพควานเนี่ยถ้าว่ากาเบื่อเทบ่ะ อะคอมยอดีแล้วก็ อธิบายนะแค่ก่อนเนาะคาตื้อก็ดูหมดนี่ครับเตนะ และเทอักเลิกเลิกเขาเจอ พอนั้นลือพมือนี่ อาแก้ท่อ ปะแก้ท่อแก้ท่อตาตาเถกเรบ่ะ คือดอกคือลอ ก็เลศัตรู โอคิคิ นึลือโพควานี่ แกทเก ปะเอปะซอนี่ โอคิคิจะจี นแกปา ปะวา นบา โลบะตอ นแกปะมา นบา โลบะตอ วานี่ ทบาเอเบอร์มาบะ ดอมานี่ทบาเอเบอร์นวาบะ แปลเข้าใจหมอ แล้วก็ญาเตนาดี ไป อาแกชมมุกยา ควาดากาข้อมุญยอกเกเล อาเกเล็ก กเล็กเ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 ก ตะคาตือคาตือดอกความ บากาขึ้นนาเวเทยโคเชดีอีนี่ อาก็ตาชมมุก็ทอบลือละมีเบื่อจะแล้วก็เฮตือเลตะแคนนอลี แล้วได้เฮตือดีบา แกชมมุดกาแล้วเตพาเวแล้วโคเชนี่เตเตนี่เตเวฮอกคุกเลเนี่ยตาเออตาซอก็เปรฮอกคุกเล ตาโลกุมากระตาโลกุมากเปรฮอกคุกเล แค่หล่อเลิกแปรปะเมโตเดตา เรโลมาโลแล้วก็ดบาเรบาโกลบา แค่หล่อวันโอเดตาโซตาซอบา ตาบูตาบาแล้วบาเรบาโกลบาวีนี่นี่ นอกก็จาหรอ ตาใครก็ตือ เขามยอแต่เวดาความผิดร้ายจะเต็มผืนแผ่นดินอ่ะเขามยอเล ตาโลกุมาโลกุมิโลกุมาเนี่ยก็เปรตทอคุกเลยนี่ ตาเลลักตาโลกุมาเนี่ยเขามยอตาเล อาตบาเรบาโกลบาเขามยอนี่ ปามีปามีปาปราตากโต ตาโซตาซอตากโตตะกนาดมือหรือว่าไม่แต่ตะกนาเนี่ย ตาโซตาซอเนี่ยก็นาดปอมือหรือว่า โดยเฉพาะพอดีภาษาตะกนาตาเลตาโซตาซอเนี่ยตะกนาเว ปามีเลปามีจักเลปาปราเลปาปราจักเล ปาเจ้าเลเมปุเดเลดาเวฮาพลอดาเว อันนี้เตพาเวจี ตะเคนี่ปะตุ จากเลจ้าปูหรือว่าเอาก็มันยอได้สิกว่าอจ้าแบบลอมาดัด มาโลดัดทอ แต่สมาโลดัดทอ มันจะเลยได้จ้าเลยบ่าจ้ามีจ้าปลาเลยว่าจ้าวันยอแล้วปะก็เลิกประสบการณ์อาตลดจ้าว่าสิญญาลี แบบเราเนี่ยแกตาโลก็ไม่โลก็มาเส ตามาโลเลนมาโลดาเลตาปลอเนคาเนตาเลตาหูตาแกเลซีเลคอคานี่ บามีมีบาจาจานี่อาตโลกาลาสาว เพื่อก็บา กว่า ก็บาสิกว่า มาโลตุเลือละติละเชบาเกบากโล อันนี้บาคาเล ตาโลก็มาก็อูเล ปะอุปโช ปะเมื่อเสือตาอุมุมุชิกหานี่ฮะโคเคลนี่ จะไม่ได้ตอดอตอสุกุดอดะฮะโคเคลนี่ แล้วตาโลก็มาโออา พะขยอปะยอเนี่ยตาโซดาซอปะก็เลซาโตทีเนี่ยตปอเลบะ มันจะแหลเดเคล มันจะแหลเดซาลอเลนี่บะที่ที่คอที่คอ ตะแค่เนี่ยมันจะแหลเด บะที่ที่คอที่คอละ นี่ไม่ได้ที่เวดา อาสาได้ที่คอที่คอเนี่ยมาเมื่อ พอญาตะแค่เนี่ยสุเคลซักเคลนะเกไม่พอไม่เปรียบเทียบเนาะทศกรเดเลิกเลิกเลเลิกญาเลิกเดตะแค่เนี่ยวันญานาสุเคลซักเคลทอ มันจะแหลเดก็บ้านี่บะที่คอที่คอ มาซาดินี่ก็มีกันเลยตาตา ตาลูกมาคันนี่แล้วก็โอ้เลยเกลดิซาจะวิเคราะห์ในตึกโลดาจีมาจากก็แล้วอุดก็คือบื้อลักโลเนาะมันก็น่าบ่าวก็ มากาสมิสปาเนี่ยก็น่าเนี่ย นกอเล อาปรับสุปการละสิญญานับเปวดาอูอาอาโกล เนาะแต่เลปเตเลสถานีบุเด ไป เด พีพื้นแล้วก็น่าเวดาจึงว่าถ้าอุดคือต่อเวดาโอกาสแล้วเฮเตตัวเนาะโอกาโอกาไม่เฮเตเดเต เฮเตเดดีกดเนาะ อาเตดาเวดาคาดาเนาะ ตาเอตาซอนี่ อาคือ ซวาลอ เฮซวาลอดิซอลทีซวานี่ เฮซวาลอ แล้วตาเกตากว่าตาบาตาเล อาเก ฮีเกมาภาษาลอวุนี่เด้อ อาเฮ ปะก็เลยเนี่ยแหละอาพื้เฮเนี่ยพื้ อาพื้อาจ้าคือจะแบก็แบ ตาเอตาซอนเนี่ยเฮลดี ซวาลอเฮลดิซอลโลโลลา เฮลดีอดีเช ไทตาเคลไทตาเปรทอ ไทตาดูทอเคลบาคาเล ตาเอตาซอนเนี่ยเฮ อามันเนลตาอาเร อาเขามุญอเลพอเมทสุกรเนี่ยเขามุญอเล ตาเอเนี่ย ปะก็เล อาชั่วเคลอากำลัง อุดโดนเกเล ตาเร อามันเนตาเร ปะก็กิเลสตัณหาตะแค่นี้มาซาดินี่ แต่แต่พายอตกาตกาเนี่ยคือตอนนี้อาเตเอวะเตเกวะโอ ปะก็เลธรรมชาติตาก็มีเนี่ยแกธรรมชาติโอดแบบนี้ พอเมโทสุกอที่ซอตะกิญญาอากวาภาษาโฮนี่ปะคือตอนนี้ จะก็ตะกิญญากวาดบิน แต่อุตซอนเนี่ยดิซอเลตาอามูตาซูเนี่ยแหละไม่เลปะก็เลเปเปื้อน อาก็สูอาสูจา ตาเกเนี่ยดิซอลากว่าเนี่ย ไม่ทสุกรดินี่เลเสคาจี เมตาโซตาซอตาบาเรบาโคลเมโตเลวันชุมุกะ อาก็มาซาตากโตไค ตอแค่เนตาเอตาซอตาเรตาเกวาบานี่ อาเฮนยอ อาเฮซู เลือดดี เซเฮโลกบอ เฮโลโลเฮโลลา ซวาลอเลดิซอทีนี่ เดตาเรคันเนเด บาลอตาปะเฮโซเฮซอตาเด ตปอวันดิซอทุสุกรอดิซอเต บาคาเด ปะเฮนักร้องเนาะบาก็นักร้องดิซอปะอุตสักวีนี่ ตกาตกา มีเฮนาดิซอ สารนีวิสุวะโคกทีเนาะ ปะเวทีนี่เดเวที อเวเวทีคันนี่ นักร้อง ภาษาโหนี่คินีแล้วล่ะคืออะไร โลเวทีเนี่ยเงี้ยเยอะๆนี่เนื้อเปิดดิซอ นักร้องตอเคเนาะซอดังๆเด้อเคเนาะ ตกา ฮอดอนี่โมดอตู้ดอกาเลือดดูดทอเจ เลือดตัวดาเซแต่ดาสุดาซอนในปยอมเรา ตกา เวทีโอดาเวทีดาจีเวทีก็น่าดาสุดาซอ คาเวทีเลคอนเสิร์ตค่ะ ไม่ชาเลียเนาะนอพานี่ ประตูเดไว้ประตูป นี่ชมดอกกว่าปะก็เกนึอาเลปูลอ ประตูคันนี้ แกรคันนี้ แล้วว่าชมดแน่นอนที่สุดนี่ นอกนี่ ปะเกนึเลกว่าดอคอนเสิร์ตนี่ก็อ่านเกเลเลกเกนึก็น่าตาโซดาซอ อีคาจะตาบูแน่นอนหรอ อามาซาดิเนาะ เมตาม เลอ อามือตะเคตะเคตะเค มันจะตามือตะเคตะมือเลกว่าดอมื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 อตะเคก็ลอมันจะเกมือเคเสือเสก็ ไม่ชมก็ยาได้เสวะ เมตาโซดาซอกะเดอะอะนี่ ขนาดเราอะตมือบามันจะเดอะเกตาสิญญาสิคอตาโซดาซอ นี่เก เมื่อเสือเส อัตาเรเลนึก็ ไม่มีตะเคว่าโซสกอเนี่ยมาซาดินีลีแต่มาซาดินีนก็ ตะเคเนี่ยปะก็เลข้อบู ตะคาเดว่าบูตะคา ข้อบูเนี่ยปัตุนี่อีก็งอขลอปะเกนนึกไว้ได้เด้อฮัลโหลเด้อแกลเด้อเลยแม่เลโคเลว่าเนี่ย ถ้าปะเตเลก็จดเตว่าเตได้กี่แม่บู อัพลึบแกนี่ เขาดอกแกรนี่ประตูนี่ประตูกาติเนาะหรือว่ามือมือ ด้วยจะพอเริ่มมือชาคอนเนี่ยบอกอ๋อเราก็ลาพลึบพะ ประตูปอกเกนึวะอาทิสิไตซาเกมาบูระลุ ประตูนี่นึกเสลวตัว อัลลอฮ์ตัวแกลตัวว่าเลยอัลลอฮ์ตัวแกลตัวเลยว่ะไปให้มาบูระระมาตาเกปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาภาสุภาษาขึ้นนาตสุรสอ เลือสิติละซาเต ตัว ไม่มีข้อบนในโอลี อามาโดชิดูแลอาเว นี่ตามาซาดิเนก็ไม่กาตะไค นี่ตุ้มตุนอลีเจอ อามาซาดิเน นึกว่าตาสุญญาปาเนี่ยก็มาดาซาดมอเลยตาดตะแคเนี่ยดมออีลี อันนี้ดาค่ะ อามาซาดิเนเน่ เฮเลนโซเวโพโซเวลี เวเกดิเจ เดี๋ยวมันไม่แต่ละหมู่ป่า แกสราสมะ แกสมิสปะ ตันนกอแล้วว่าโซโพโซเลีย โซ โซก็กะนากาหมู่ป่าแล้วจะโซโพวะตัว โซก็ละกะ ซาเราได้โพเกก็ละกะละ มอจะบามีมีบาจะจะบาโซนี่ ฮะก็ จะบาเกบาโกลบาโอเจบาลอมูป่าบาลอไม่ได้สิญญาคอโพลตาละบาเกบาโกลบาเด ก็โซดาดบาบาจี เฮเลแกดีแกโดลาเกดาจี บามีบาจาโซดนาบาโอดาจีบามายาปะก็เลอโดลาเกดาจี มาโดมิเกเด โพดกเกกาจี โซ เปทอ มาจากเกเดเกคันนี้ อะไรอุดอเล ตาหูตาเกดาเวอัตวิตาชื่อดตึกคาดอจีตาคันนี้ ปะก็เลปัจจัยเล ตะคุตะคือ เอาบลือละปัจจัยดอจีบลือละมีบลือละจ่าบลือละเมียว เฮพับโคเวดา ละตะเกบานี่ ละเกดาดินี่จีมาเดเลจาละเกเด ปัจจัยเล เฮมาเวดามาเกดอนโอดบลือละโกลดอจี อันนี้ปะบา พับโคดาบลือละมี อันนี้ดอตกาดอตกาดามุขแต่ ลือโพมือนี่ ถ้าว่ากาเบอ กาบีกาเบือว่ะถ้าว่า ลือโพควานี่ถ้าว่ากาบีกาเบือว่ะ อาเขาไม่ยอตอแค่เนี่ยว่าลือโพมือ ตอนนั้นลือโพมือตอแค่ไม่มีสามีสับกาเลือเพลโอ้ดาเวเนาะพ่อมือเนี่ยตามากับมาซาดินี่พ่อขวาตามามาซาดินี่ ตอแค่เนี่ยตามมาแล้วพ่อมือตา พ่อขวามาเส พ่อขวาตามมาพ่อมือมาเส แต่ดาพ่อมือด้วยพ่อควาเนี่ย ปากกันยอดดิซอซอ มนุษย์จะขอ อามาดาพ่อความมาเซเดพ่อมือก็มาเซกว่า อาชอบอะไรก็ไม่ได้ดีปกติสิทธิเสรีภาพ อาเธอนอพาเธอแยกแยะไปได้เซเลยว่ะ เธอแยกแยะไปเลยว่ะเธอนอพานอไม่ได้เลยว่ะนี่นี่ครับพ่อมือตามมาดิครับพ่อขวาตามมา ให้เป็นนี่ครับพ่อมือมาเซนี่ครับพ่อขวามาเซ เมื่อพ่อขวามาได้เซว่ะ ไม่แต่เลือสิทธิเสรีภาพเรามาจากคอเซพ่อมือเซพ่อขวาเซ อันนี้เราเนี่ยแกตะเกดาตาตมีเนาะตาเลือดนอพาเนี่ยแกตะเวที่จ่าดอกเกที่จ่าที่ซอลิคิเล็บเลยเนี่ย ตามมาเลือดเลือดหล่อตามมาเลือดมีมีที่จ่าที่จ่าเนี่ยโอ้ดะเวเรียกโลดะเวแต่แกไม่แต่เวมาเซก็จะ วิดานุตาตาชิชูพัดเดตาชิชาพัดเดชิชูละซาเลช่วย อันนี้ดอตขาดออีอันนี้เตือนผ้าเวดาจีแต่ผ้าเวดาจีสมิสุปากว่าเตเวลือพมือ บากาบิกาเบลือพควาดบากาบิกาเบ ถ้าเขาไม่ยอมพ่อมือเดือสิญญาดาตามมาแล้วพ่อมือเอาก็เอาเกดเว พ่อควาเดือบาสิญญาพ่อควาเกเกดเว อาเกกโลดเว ชิชาพัดเดบลอชิชูบลอเด อาก็มาซาดิซาอีเตเว ตะแค่ตามาซาดินี่ลีเนี่ย เฮละเชโอก็ได้เจ ตายุยพักแกตาคูตากาตามิเกมิเก พ่อควาติลาเชซูโดเลย พ่อมือเดติลาเชกอดโอเดเชพ่อควา อันนี้ตะคูตะกาเลตาตับลอวัวในคันเนี่ยเตโลโดโลฮัลโหลเตเมียโลโดฮัลโหลมันไม่กว่าเลย การแสดงออกภายนอกเลยตับลอเนี่ย อาแกดตามมหากอตาเกดมีได้จี พ่อมือบากาซอเชสูโอดจี มันอยากจะขาได้พ่อมือกาที่ซอเช เชกว่า บ่า บ่าบ่าทบกาลี ทั้งหมดซอเชซาเช เชกว่าแล้วก็ซอไปก็อุดอ อันนี้การแสดงออกภายนอก เลือตับเราหรอเลือสู่เลือซาขันนี่เนาะ เลือปกติเลพฤติกรรม พ่อมือเนี่ยก็มาซาเจ้าพ่อขวาตาพิตามาตะแกเนี่ยพ่อมือพ่อขวาเนี่ยตาพิตามาไม่ได้ตาพิตามาในบาไม่มีบาจาบมาเทลาซาซี เดออก็แลดเวเลอบาเกบากโล เลคาเซเลคาเซลเฮโอเลตาชมิชโมตาชโมกยาละบาเกบากโลเลคาเกมาเกคาเกมาบา เฮเลชโมก็เจบาลอไม่ได้ชโมเนี่ยบาลออาเกดาตาละอุลาเจเซอ เกดาเลโลกมิกโลกมาเซอ อีนี่พี่พื้นเลิบเลยเนี่ยเตือนผ้ามาลอบผ้าไว้ได้ ดีมอเนาะไปไปวิเคราะห์กันไม่อยากเตะไว้ได้พื้นๆแล้วล่ะ ที่จะเตะนำเขาไม่อยากเตะไว้ได้เลยตับปูใครเนี่ยเตะไว้ได้ เตะไว้บูเจ้าเตะทักก็เบชื่อเลยจ้ะเลย เตะไว้โลโลไหนไม่เตะนาโลโลสิ อาตไม่เตะตะกโตเลอาหยาบคายวะ ปะก็เล อาทันลึงอ่ะ แต่ลือพมือเนี่ยถ้าบากาเบื่อรีบะ ลือพควาถ้าบากาเบื่อเทวะเตะไว้ได้โลโลดี อะคมยอเลพมือพควาเนี่ยเฮลสิญาก็สเกสวะตพิตมา อามาซาดีเนาะ อันนี้บ่วิเคราะห์นับกันนี่ แต่ดาลือพมือเนี่ยอาแกเราก็ ปาตะเกวะคือตอลือพควาเนี่ยแกตะเกปะเอปะซอกคือตอ บาบลานั่นลืมพ สัวเก เดเลมาซาตะเกวะโอ้ดอเบื่อเบื่อดอโอ้ดอคือตอ ลือพควา อาตบาดิซอบซาวะ โอ้ดอคือทอจี อันนี้ขาตาโอ้ดอเลตาโซตาซอตาปะก็เลสิ่งแวดล้อมแล้วก็คือจากเลโตนูดอเวดอจี บาลอเตโอเลมูปาวะ โตเล เลเดเลลอวะอะไรโอเลตาตาปลอตากะคือ แล้วตากะคือเนี่ยอเมเนี่ยเวดาอเมเนี่ยเวดาเคียโล อะไรฮีเนี่ยเวดนออาตาเฮวดนอ เดบาโพลีตะเคบานเมียอูเดมูปาทบู แล้วโลคูแล้วโลแล้วโลกะคือ ปะก็เริ่ม อาฮีเวดาไม่บา อาตาโซดาซอไม่โอ อาตาสิญญาสิคอไม่บาเกบาโกลคอเด ปะก็เลิกภูมิคุ้มกันตะเวโอไม่บาคอเด อาก็เรนะเวแล้วก็ อาฮีเวไม่ตบาวะต้นโนดาเล อาตาทุสุทุสาเลตบาวะเด อาก็แลเวดาเลตาเอตาโซลอนาลอคลีก็จ่าวีเด ก็แฮมานอนาลอนาลอคลีดาลามูปาด โอ้เบื่อเบื่อโอ้คือถอเดพ่อมือเดเดแต่เดพ่อมือแต่เดพ่อควาวะ โอ้เดพ่อมือโอ้เดพ่อควา โอ้เบื่อเบื่อดี ดีแล้วค่ะมาคาเล แล้วพ่อมือพ่อควาพอดีพ่อสาเสรุภา โอ้ดอคาดอแต่เวดา นแกปมาปวานี่นบาโลบะโตนแกปมาเนี่ยนบาโลบะโตนแกปวาเนี่ยถ้าบาเอบูเอบีเอเบนมาวะ เอปวาเนี่ยเออนแกปมาเนี่ยถ้าบาเอ บีเอเบนวาวะ คมยอลตาโลตาโต ตาบาเรบาโกล ดอตพิตมาดอีดอเจ ตาหูตาแกเล แล้วพ่อมือพ่อควาเนี่ยตาพิตมา นึกแก้ปมาแก้ปวาเสตุภาระ นึกบาสิญญาดันตาพิตมาตาหูตาแกดาเวนนึกจ่าดอ สิญญาลอนซาเจ โดยเฉพาะตาโลตาโตตาอบาเกบากโลน เมโดโรตาโซตาโซวะตาโลตาโตเมโตวะเนี่ยอากิแกดาตาเอตาโซแกดาตาอีลอโตลอแกดาตา โลกมิโลกมา เสนเมกาบีกาเบือ มาบีมาเบือเด ฮะแกดา ตาฮาโก ตาเอตาโซเลนึเธอบุดเน เล่นเดินลอดเน ยาโอเบื่อเบื่อดอลิเจ ตาตโลตาตโตวะตาเอบีเอเบ ปะเมภาพขัวแค่เลอนี่ฮะก็บาคาเนี่ยหลอนเด บาคาเทตาโซตาโซแค่เลอลอ ตาโซตาโซ ตาโซตาโซเนี่ยแกตาเลตากรอขะบาคาเลตาบาเกบาโคลแค่เล ตาโซตาโซเนี่ยเขามันยธรรมะหลักคำสอนแล้วบาเกบาโคลนี่ นี่ไม่ขี้นี่ สิญญาณเป ตุลทบะตาเอตากุย แล้วบาเกบาโคลนี่ ตาอุมือคือมือเนาะ ฮอกคุกเลยนี่ ดิฉันนี่แต่นี่ฮอกคุกเลยนี่ ตาอุตาสระ อุเทตาอุตาสระ เดตาเรเดโอเจ มาจากเม นอพาโทสุกรอ เปรียบเทียบ นอพานี่ ปัญญาสุสาตะเคนี่อาอาเลปาลอ อาเรเดเอนี่นุกปัญญาเรเลปาเอเลปาอาลอ นแกโทสุกรอดเนลอ ถ้าบาเฉลี่ยที่นึกจ้าเดกบ้าน บาลอนึกจ้าเนี่ยบาลอ แล้วว่า ตาเอรคาตาเรคา สมาเลคาเล ปก็เลยชมุกยาตาดลอนคือเราตุลตะเคนี่บากาตพิจารณาบาปก็ตกว่าเราสุกว่าเราสาวตกว่าเราชมุกยาเราก็จ้าบา แกชมุดแบบนึกจ้าตะกาดอตะกานี่นมาตาเรอุปเรมีลอนมาตาเอปเรมีดีล แกชมุกยาเรานึกจ้า จะมาตาแล้วตะเกบาจะมาพี่มาปอดา มาตา ตาหูตาแกนี่ยตาอตาอ ตาพี่ตามา แล้วตะเกบาคนเนี่ยชมวยเพื่อนนี่แล้วตามาบุมาบาตาเกตากวาตาโซตาซอเพื่อนนี่ มาเลยอีคาเดออามือดินี่มาเลยอีคา ไม่มาตาเดออะหรอแกตาเออตาซอล้นคือจ่าก็ เลพลลีก็ เลโมเลปาก็ อ๋อตะเกบ่าไม่พิจารณาไม่โชมุกยาดเวนกจ่าซานี่ นี่แยกแยเอาเสนอเส อ๋ออีคาเกมาเด้ออีคาเกมาเด้อ อันนี้ เลคาเกมาเด้อมาเกกาตะเกมาเด้อก็ยอ เมื่อจากมือชีก็หาเนี่ยตมาซานี่นะพญาเนี่ยตะกว่าลอสู้กว่าลอซาวะ ปรากฏกิเลสตัณหาตาม พ่อได้แบบอะไรอัถือว่าได้เลยเลยถือ พ่อขี้อโมว่าได้เลยโมว่าจุยว่า ปรากฏเลย ถูลู่ถูกันจะเตะเลย ถอดถอดหลอดหลอดทึนได้เลยพ่อขี้ช่วยเราบีแม่กุ้ย จะกว่าเรา อามาซาดินี่มันเชื่อก็หาเนี่ยว่าอย่างนี้อเมกว่าเราสู้กว่าเราซาไม่ชมกยาดาบาเกบากโลนี่ จะกว่าตามือตาคือมือหน่อย ต่อแค่เนี่ยปะก็เลอ อัทอเนี่ยมือหรือทอแล้วดีป่ะอาได้สายดีป่ะ อาได้หนอดีป่ะ ปะเกเกโคปะชมกยาลอเซลิคลือดิ ตะแค่เนี่ยตาบุตาบาตาสุตาซอนี่โอเดปาดิโอเลปะสุวสาดิ ปะเกลดาปะสิญญาอาระลอปะเตกนาโอดิ ไม่ไม่สิญญามาโลสิญญาตบาเกบักโลนี่โอดิเฮเลนสุนซาเนโอเดตาบุตาบา ตาละเกนี่ โออาดิ ตาทุนาเนโอ ตาทุลนาเลเลตาปลอเนโออาร์เลียว ดีโอดีซีดีอาร์ลอดีอาร์ติตีลอ อากทุลอนซาเนติตินซาเนก็พูลอ ติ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  ดีซีดีนาทอลอความก็ก็ความเจริญโอเค ถ้าดูทอทอนี่ มันจะตาดูทอทอไม่ใช่ก็ฮานี่อาโลตาดูทอทอเลตับโลวะปะก็เลวัตถุ ภายนอก เลตับโล ตาดูทอทอเลสุเลซานี่พื้ละติตีละ นาปัญญามาบูมาบาทานี่จาละติตีละ ปัญญาละมาตาเร ตาเรตาเรตาลือตาลาเลก็เชิดชูกันไปได้คือมาเกไป ก็นาตาสุตาซอ มาบูมาบาทานี่ สุญญาปาเนี่ยก็จาละติตี มัวจะเดือตะแค่นี่เดือปะเตละนอเดือนอดีว่าเดืออูเคอร์ดีจี พอไม่บาบลอไม่โชโมโชโมบาคาเลไม่เปรียบเทียบบาคาเลปากกูปาญอ พอดีซอบแกหมูปากแกพีพูแกสมิซับกาดกาบาบลอ อะลอ ซาอูเจ มาจากบาลอมาตสีดาจิบาตะไค อันนี้มาซาดินอลอ พีพือสมิสปาลามาลอภาวดีนีอลอ อสุอุสาอุดาเลโพลลี อากเล็กเลละดบาวา แต่ผ้ามาลอผ้าเวดา ยีนาตามาลอผ้าเนาะเดตานิยาดานีดอลี เดเตกินาบะคาเล ตามาลอผ้าตากาดอผ้าตาเตผ้า ตาโซตาซอ เลพีเลพือสมิสปาเตผ้ามาลอผ้าเวดา ดินี่ เดกุนาวีเดเกชมุกยาดอกะเดกาดอเดกา เฮเลโซลนึกจ่าซา วีดาเลโซดาเลโพลลี สุญญาปา เฮดกแกดอกเกตา บากเกบากโล เดบดุกนาดาเลตานิยายก็ละกา โอเดตาอีตากวาเลบากเกบากโล ตาพิตามา โอเดตามือตาคือ เดสุเดสาเดเบโคตาปลอวู มันเนอทอสูเมยานาจี